ทีนี้เราก็ ไปทำภารกิจต่อหลังจากเลิกงาน นะเดี๋ยวเอา ของมงคลนะปลุกเสกเพิ่มแล้วนะไปส่ง แล้วก็ ไป อัญเชิญเจ้าที่ใหม่นะครับ วันนี้ คนขับรถ
ลงมาลงมา มันเนี่ยแหละ
อายุเลย
อ๋อ
เนี่ยลงร้อยนี่ลูก
นั่นละนั่นละ
แต่มันอยู่บ้านหลังเพนะจ๊ะ
ตอนนั้นก็ตอนนั้นนี่ก็มันอยู่นี่เดี๋ยวก็มันไปมาไปมาเนี่ย
คนนี้ครับ
นั่นละนั่นละนั่นละ
เตี่ยแก
อ๋อ
แปลงภูมิ
ประมาณ
ยายคนนี้ที่มาบอก
เมี่ยงอ่ะ
ประมาณนี่แหละแต่ว่าหน้าเปิ้นไม่ได้แก่ขนาดนั้นนะ
อ๋อยายก็นี่
ลุงยังลงรวย
เปิ้น ยังหนุ่มอยู่
ยายลอยยายลอย
อ๋อลงรวย
เปิ้นมาในคาบนั้นเนาะ
แล้วก็ยายลอย
เจ้า
เปิ้นมาในคาบนั้น
ลงรวย
ก็เลยถามแม่ไงว่าเคยฝันเคยเห็นยายแก่ของก่อ
อ๋อนี่มีพวงมาลัยเลยกะฝัง ดอก ใช่ดอกนี่กะ
เจ้าดอก
อ๋อดอกตัวจะเอาป่วยอะ
ดาวโปยไง
ยูยียูยี ยูยียูยีใส่ขันใส่นี่ก็ได้
อันนี้ยูจีเลย
นี่เดี๋ยวเอาของมาส่ง
บอกไปจึง อยู่นี่เด้อบอกไปจึง
ฮะ แล้วไอ้ไว้ไหน
ไปเขี่ยข้าวหมูจ้ะหลังบ้าน
อ๋อ อันนี้ ทำพิธีเรียบร้อยแล้วนะ
อ๋อ
ของครั้งเนี่ยนะ
เจ้า
สุดยอดละอ๋อเดี๋ยว ของ โอเค
โอ้
แต่น้ำลายข้นอยู่
เล่นกลุ่มว่ะ
นี่ข่าวกับน้ำหมอกก็เดือดร้อน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
เล่นง่ายอ่ะ
โซกิดตัวเดียวของนักอ่ะ
สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ รถที่เห็นมาให้มีนายประสิทธิ์มาปินตา
ดีนะดีนะ อาหารในคลิปอย่าง
ไปโหมไหนมา
ก็จะได้
ตัวไหน
โลก
เจ้าขุน
โลกหัวขา
อ๋อ
แกภาษา
ต้องเร่งกันละ ยุงเยอะเป็นไข้เลือดออกเปล่า
สดเร็วๆ
เดี๋ยวกันเนาะ มันหลายอย่าง อุตตะมิงติสาปะเกเยมะ
<laughs>
ติดมา นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อัสสะมิยัง สังฆะตัง โลกาวิทู ดูกราธรณี เจ้าเหย ท่านอยู่หรือว่ายัง ยังอยู่ สังฆะตัง โลกาวิทู ดูกราธรณี เจ้าเหย ท่านอยู่หรือว่ายัง ยังอยู่ แม่เป็นเจ้าจงออกมาอุ้มเอาลูกไว้สักตน ตรายอย่ามาถูกต้องตนตัวลูกเนอ อาสา
ของป้อเนาะ เอาไว้ติดโต
ยันต์ 108
แม่น เอาไว้ติดโต เอาไปทำงานไปหยังอะไร
ไปค้าไปขาย ขี่รถขี่ลางนี่เนาะ
แม่น
เตอปลัดเอามัดแอวก็นี่ก่อน
แม่น ตัวนี้เป็นของแม่ ของแม่ คือแม่เลือกเอาเลย เวลาถ้าจะไปทำมาค้าขาย หรือว่าไปอะหยังอะ หรือว่าฮับของเพื่อทำค้าขายอะ ใส่กำไลสีเขียว
เจ้า
ใส่กำไลสีเขียว แต่ถ้าแบบว่าไปเจอผู้ใหญ่หรือว่าอย่างเงี้ย อู้กับคนใหญ่แบบ เปิ้นจะได้แบบเหมือนฮักเหมือนนี่อะ เหมือนดูแลเฮาดีอะ
เมตตา
เออ เมตตาก็คืออันนี้
ใส่ไปถึงสองเลย
หรือว่าแม่น
จบ
ไม่ถึงแนะนำ ถามว่าอยากใส่สองอันอีกได้ แต่ถ้าแบบเป็นการยุ่งยากก็ใส่สองอันไปเลย เออ แม่น
เอาอิมินาก่อนเนาะ
เออ เสร็จแล้วก็มานี่
เอาอิมินาก่อน
แล้วมาใช้ย่ามมงคล
ใจเก้ามันอะ เก้ามันต้องอิมินาก่อน
ในนี่มันมีอะ
เออ ก็
อิมินา สักกาเรนะ พุทธัง อภิปูชยามิ
นั่นน่ะ พุทธัง ปูเชมิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมัง ปูเชมิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆัง ปูเชมิ ก็ถึงจะอะระหัง
ลูกศิษย์ ลูกศิษย์
สัมมาสัมพุทโธ
เยี่ยม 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 เยี่ยม
ยกอะระหังพุทโธแล้วก็ ถ้า
มาแล้ว ชื่อเจ้าที่ ชื่อโบราณ แสดงหัดชื่อโบราณนี่
ชื่อว่าเดี๋ยวนี้ โบราณ โบราณ
ไปสู่ตาเสือเลยได้ ตาเสือ
ตาเสือ
ตาเสืออินดูเข้าบ้านก็บ่ได้
ตาเสือ
ไหฮะ
บางคนเขาจะหมู่เดียว
ยายแพทย์แก้วตาหินก็ได้ลงประจำในบ้านหลังนี้แล้วเด้อ ขอหนึ่งตายายนั้นช่วยปกปักรักษาลูกหลานอยู่บ้านหลังนี้ ช่วยเสริมสิริมงคลให้ท่านคนที่อยู่บ้านหลังนี้ทุกอย่างเจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ เจริญด้วยโภคทรัพย์ คิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อ สาธุ เอา จะขอหยังก็ขอ เอา เอาเลย
เอาของมาเลย
ส่งเลยส่งเลย
ของ
นี่ได้นะอยากจะได้ นี่เนาะ ตามสบาย
อ่ะ
เอาคนข้างหน้าเอา
รอเป็น
คนข้างหน้า
ครับกินตาล
ตั้งหลังอ่ะ
โอ้โห สติใหม่เอาหอใหม่เอา
อ๋อ ยายไพรแก้ว
กับตาหิน
ไพรนะไพรแก้วตาหิน
ไพรกับว่าไพร
ไพร
ไพร
ไพรแก้วตา
ไพรไพรไพรีนะกะ
เหมือนอารมณ์ประมาณไพลินไพ
อืม
ไพแก้ว
ไพรแก้วตาหิน
เพราะว่า
สอง
เนี่ยต้องมาสององค์อยู่แล้ว
ทำไมอะ
เป็นเรื่องปกติบ้านหลังเนี่ย เพราะว่า จะห้องว่าได้เดียว ส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะว่า ตากับยายทำบุญตัว
จัดมา
นั่น
จริงๆมันมีแค่คนเดียวก็คือตา แต่พอบังเอิญว่า เหมือนแบบเป็นลูกเป็นหลานเพิ่นเลยเนาะ
อ๋อ
เออ เป็นลูกเป็นหลานเพิ่นตัวเพิ่นก็เลยเอามาเพราะว่า ใจเขาว่าเหมือน
สาย
แม่นเพราะว่าใจ